แขนกูคือรูปธรรมดา สิ่งที่ฉีดก็คือรูปธรรมดาแต่ความคิดของกูอย่าไปตรงนั้น ความคิดของกูหรือว่าความคิดของเราไปหาหนุ่นพ่อแม่ปู่ย่าตายายหนุ่นเห็นไหม นะมันคือแบ่งให้ได้ครับอย่าไปโฟกัสกับตอนที่ฉีด นะห้ามโฟกัสเด็ดขาด นะคืออย่าไปคล้อยตามมันโอเคไหมครับ อยากฉีดไปวะ คนสวยๆมาฉีดให้หน่อยก็ดีเหมือนกัน ถ้ามันจะเป็นไปได้ว่าไปนู่น <laughs> อย่าไปติดตรงนั้นครับนึกถึงพ่อแม่ปู่ย่าตายายนึกถึงสิ่งที่เราเคารพคารวะสักการะ ใครล่ะครับในโลกใบนี้พอที่นึกถึง เขาเรียกว่าขอพึ่งบุญบารมีก็ว่าได้ นะ เขาเรียกว่า พึ่งบุญกุศลของผู้ให้กำเนิดก็ว่าได้ จำไม่ให้ดีภาษาลุงอย่าไปอย่างนั้นครับ แปลว่ากายส่วนกายใจคือความนึกคิดคิดไปถึงพ่อแม่ปู่ย่าตายายนนคิดไปถึงอะไรก็ว่ากันไปหรือจะคิดถึงอากัปกิริยาของลุงขณะนี้ก็โอเคไม่มีปัญหาเพราะคิดถึงใครใครก็ได้ไม่ได้สูญเสียแต่ประการใดโอเคไหมครับแต่การกระทำนี้ปล่อยมันไปแล้วสิ่งที่ฉีดเข้าไปจะไม่มีผลกับร่างกายเรานี่นะครับโอเคไหม โอเคไหมเอาหลักการนี้ของลุงไปใช้ครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้ฉีดจะฉีดซึ่งหนีไม่ออก ทีนี้คนที่ฉีดแล้วมีปัญหาไหมครับ ก็งับอากาศครับท่าน ดื่มน้ำเข้าไปงับอากาศเข้าไปให้มันเบิร์นให้มันเผาไหม้ของไม่ดีออกจากร่างกายเรามันจะถูกขับออกไปโดยคาร์บอนไดออกไซด์เช่นออกไปยังปัสสาวะอุจจาระออกไปทางเหงื่อนะครับยิ่งทำให้เหงื่อออกนะครับตรงนี้มันจะล้างเร็วๆนะครับจำไว้หน่อยครับพวกนี้ผมเชื่อมั่นเหลือเกินว่าสิ่งที่ลุงนำเสนอเวลานี้มันจะก่อประโยชน์กับโดยท่านโดยรวมที่สุดทั้งหญิงและชายต่างวัยต่างขนาดโอเคไหมครับเชื่อมั่นเกินร้อยที่ว่าเนี่ยเพราะฉะนั้นขอให้ทำมันถึงยุคมันครับ ยุคพลังงานบริสุทธิ์รักษากันและกัน โอเคนะลุงหงอก Pure Energy for Human Care จบข่าวไหมจบข่าวไหม <laughs>